ในแต่ละวันเนี่ยจะมีผู้คนจากทั่วโลกอะค่ะที่นมัสการพระเจ้า นะคะแต่ว่าในพระคัมภีร์ใช้คำว่า พระเจ้าทรงแสวงหา คนที่นมัสการพระองค์ด้วยวิญญาณและความจริงก็นั่นแสดงว่าไม่ใช่ทุกคนที่นมัสการพระองค์จากทั่วโลกเนี่ยเป็นผู้ที่ นมัสการแล้วพระองค์จะทรงพอพระทัยนะคะนั่นเป็นเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ดูแค่การนมัสการไม่ได้ดูเพียงแค่ทางด้านภายนอกแต่ว่าพระองค์ทรงมองเข้าไปถึงวิญญาณแล้วก็จิตใจของเรานะคะเพราะฉะนั้นเมื่อ เมื่อพระองค์ต้องแสวงหาแสดงว่า ทุกการนมัสการนั้นน่ะจะมีบางอย่างที่ยังไม่ได้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านะคะซึ่งสัปดาห์นี้เราจะมาดูกันว่ามีด้วยหรือการนมัสการที่ ไม่ได้ตรงตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะเรามาดูความหมายของการนมัสการกันก่อนนะคะคือการนมัสการเนี่ยเป็นการการแสดงออกถึงการที่เรายอมรับว่าพระเจ้าทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดเป็น เป็นผู้ที่เรา ยำเกรงยกย่องอยากจะสรรเสริญอยากจะขอบพระคุณอยากจะแสดงความรักกับพระองค์อยากจะเชื่อฟังพระองค์แล้วก็ยอมรับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสนะคะซึ่งการนมัสการเนี่ยก็จะมีวิธีการต่างๆมากมายถ้าเป็นในพันธสัญญาเดิมเนี่ยก็จะมีทั้งการอธิษฐานการเผาถวายสัตว์เป็นเครื่องบูชามีการร้องเพลงมีการเฉลิมฉลองในเทศกาลต่างๆการฟังคำเทศนาการถวายสิบรถทุกอย่างก็เป็นการนมัสการพระเจ้าหมดนะคะส่วนในพันธพันธสัญญาใหม่ซึ่งเป็นยุคของเราเนี่ยสิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือเราไม่ต้องถวาย เราไม่ต้องเผาสัตว์เป็นเครื่องบูชาแล้วนะคะเพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปแทนเราแล้วงั้นแต่ไม่ว่าจะเป็นในยุคพันธสัญญาเดิมหรือว่าในยุคพันธสัญญาใหม่ก็ตามสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เมื่อเราต้องเข้ามาเมื่อเราจะเข้ามานมัสการพระเจ้าก็คือว่าเราจะต้องยำเกรงพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าสูงสุดของเรานะคะแล้วการนมัสการแบบไหนที่ไม่เป็นที่ยอมรับของพระเจ้าเรามาดูในข้อพระคัมภีร์ที่เราจะศึกษากันในวันนี้นะคะอยู่ในอิสยาห์บทที่หนึ่งข้อสิบเอ็ดถึงสิบห้าพระยาเวห์ตรัสว่าเครื่องบูชามากมายของเจ้านั้นเป็นประโยชน์อะไรกับเราแกะตัวผู้ที่เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวนั้นเรามีเกินพอแล้วรวมทั้งไขมันของสัตว์ทั้งหลายที่ขุนไว้นั้นเราไม่ปิติยินดีในเลือดของวัวผู้หรือของลูกแกะหรือของแพะผู้เมื่อเจ้าเข้ามาปรากฏตัวต่อหน้าเราใครขอให้พวกเจ้าทำเช่นนี้ในการเหยียบเข้ามาในบริเวณของเราอย่านำของถวายอนิจจังมาอีกเลย เครื่องหอมก็เป็นสิ่งน่าสะอิดสะเอียนต่อเราวันเทศกาลเลี้ยงข้างขึ้นวันสะบาโตและการเรียกมาชุมนุมเราทนไม่ได้กับการทำชั่วพร้อมกับการประชุมศักดิ์สิทธิ์ใจของเราเกลียดชังวันเทศกาลเลี้ยงข้างขึ้นและวันเทศกาลเลี้ยงตามกำหนดของเจ้ามันกลายเป็นภาระหนักบนตัวเราเราแบกจนเหน็ดเหนื่อยแล้วเมื่อพวกเจ้ากางมือของเจ้าออกเราจะปิดตาของเราจากเจ้าแม้ว่าเจ้าจะ อาจจะอธิษฐานมากมายเราก็จะไม่ฟังด้วยมือของพวกเจ้าเต็มด้วยเลือด สิ่งที่ทำให้พระเจ้าไม่ยอมรับการนมัสการเนี่ยไม่ไม่ใช่เพราะว่าเราร้องเพลงไม่เพราะเราร้องเพลงไม่ถึงเราถวายน้อยไปเราอธิษฐานสั้นไป เราฟังคำเทศนาแล้วเราอาจจะมีเผลอหลับไปบ้างแต่ว่าสิ่งที่พระองค์ทนไม่ได้เลยได้ระบุไว้ว่าก็คือการทำชั่วพร้อมกับการประชุมศักดิ์สิทธิ์นี่คือเหตุผลเดียวเลยนะคะคือการทำชั่วก็คือการที่เขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าคือคนอิสราเอลในยุคนั้นเนี่ยค่ะเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็ไม่ได้วางใจในพระเจ้านะคะทำไมประเด็นนี้ถึงสำคัญเมื่อสักครู่เราได้พูดถึงความหมายของการนมัสการก็คือเราเข้ามาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าเพื่อบอกว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุด แล้วเราพร้อมที่จะเชื่อฟังและให้พระองค์ทรงปกครองแต่ การที่เราทำชั่วเนี่ยมันเหมือนกับ เราเข้ามาบอกว่าเพราะเราเรายอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นองค์จอมเจ้านายของเราแต่ เราไม่เชื่อฟังพระองค์เรา เราไม่ได้ยำเกรงพระองค์จริงๆการที่เรายังทำบาปชั่วอยู่นั่นแสดงว่าเราไม่ยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เราควรจะเชื่อฟังและยำเกรงนะคะพระองค์ไม่ได้ยิ่งใหญ่ในชีวิตเราจริงๆพระองค์ปกครองเราไม่ได้การแสดงออกด้วยการนมัสการทั้งที่กันทั้งที่ยังทำชั่วจึงไม่ต่างอะไรกับการที่ ถ้าถ้าเป็นคำของพระเยซูก็คือหน้าซื่อใจคดก็คือการแสดงออกข้างนอกอย่างหนึ่งแต่ข้างในจิตใจเราเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเรานึกภาพไม่ออกก็คือสมมติว่าเขาเข้ามานมัสเขาเข้ามานมัสการพระเจ้าแต่ว่าพอเขาออกไปเขาก็ไปฆ่าคน เขาเข้ามานมัสการพระเจ้าแต่พอเขาออกไปเขาก็ไปขูดรีดคนจนเขาเข้ามานมัสการพระเจ้าพอพอเขากลับไปบ้านเขาก็ไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ หรือถ้าเป็นคนในยุคปัจจุบัน เราเข้ามานมัสการพระเจ้าเสร็จเราออกไปเราไปเที่ยวผู้หญิง หรือเราเข้ามานมัสการพระเจ้าเสร็จเราออกไปเราก็ไปนั่งนินทาเจ้านาย มันเป็นการเหมือน เหมือนการกระทำอย่างหนึ่ง ภายนอก เราแสดงออกอย่างหนึ่งแต่ข้างในเราจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้เมื่อการนมัสการนั้นพระเจ้าไม่ยอมรับผลที่เกิดขึ้นคืออะไรในข้อสิบห้านะคะเมื่อพวกเจ้ากางมือของเจ้าออกเราจะปิดตาของเราจากเจ้า แม้ว่าเจ้าจะอธิษฐานมากมายเราก็จะไม่ฟัง เมื่อพระเจ้าไม่มองไม่ฟัง ก็จะไม่มีการตอบก็จะไม่มีการช่วยเหลือจะไม่มีการอวยพรจะไม่มีการช่วยกู้จะไม่มีการปกป้องจะไม่มีการรักษาเพราะพระองค์ทรงปิดตาและปิดหูจากเรานะคะแล้วเราจะทำอย่างไรหากเราได้ทำบาปชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้าแล้ว โดยเน้นนะคะโดยเฉพาะการตั้งใจทำบาปรู้ว่า รู้ว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยแต่ยังตั้งใจไม่ใช่เผลอนะคะก็คือยังตั้งใจทำบาป แล้วเราจะทำอย่างไรถ้าเราทำบาปไปแล้วแล้วเราจะเข้ามา มาจะเข้ามานมัสการพระองค์ยังไงให้พระองค์ทรงยอมรับการนมัสการของเรานะคะในข้อที่ สิบหกถึงสิบแปด ได้บอกไว้ว่า จงชำระตัวและทำตัวเจ้าให้สะอาด จงเอาความชั่วของเจ้าไปให้พ้นจากสายตาเรา จงเลิกทำชั่ว จงฝึกทำดี จงเสาะหาความเป็นธรรม จงแก้ไขการบีบบังคับ จงแก้ต่างให้ลูกกำพร้าพ่อ จงสู้ความเพื่อหญิงม่าย พระยาเวห์ตรัสว่ามาเถิดให้พวกเราสู้ความกัน ถึงบาปของเจ้าจะเป็นเหมือนสีแดงเข้มก็จะขาวอย่างหิมะ ถึงมันจะแดงเหมือนผ้าแดงก็จะเป็นอย่างขนแกะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ทำบาปชั่วไปแล้ว และเราต้องการที่จะเข้ามานมัสการพระองค์อีกครั้ง สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องสำนึกในความผิดบาปนั้นก่อนนะคะ แล้วก็รู้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยคือบาปในสายพระเนตรของพระเจ้า แล้วก็ประการที่สองก็คือเราต้องเลิกทำบาปนั้นซะ ต้องเลิกแบบตั้งใจเลิกนะคะ แล้วก็สามก็คือชำระตัวให้สะอาด เรื่องการชำระตัวให้ให้สะอาดเนี่ยถ้าเป็นในพันธสัญญาเดิมอะค่ะ ก็เขาจะต้องให้ปุโรหิตเป็นผู้ที่ทำการชำระให้นะคะ เพื่อที่เขาจะได้พ้นมลทิน แต่ว่าในข้อเนี่ยพระเจ้าได้ตรัสถึง องค์พระเยซูคริสต์ว่ามาเถิดให้พวกเราสู้ความกัน ถึงบาปของเจ้าจะเป็นเหมือนสีแดงเข้มก็จะขาวอย่างหิมะ ถึงมันจะแดงเหมือนผ้าแดงก็จะเป็นอย่างขนแกะ อันนี้เป็นการพยากรณ์ถึงโลหิตขององค์พระเยซูคริสต์ที่จะชำระเราให้สะอาดและบริสุทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราในยุคปัจจุบันเนี่ยซึ่งอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์แล้วเนี่ยเมื่อเราสำนึกบาปเราสารภาพบาปแล้ว เราต้องกลับใจแล้วก็ให้โลหิตขององค์พระเยซูคริสต์ชำระเราให้สะอาดอีกครั้งนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยในข้อสี่พระวจนะได้บอกไว้ว่าจงฝึกทำดี ในข้อนี้ใช้คำว่าฝึก นั่นแสดงว่าเราต้องมีการทำดีบ่อยๆ ทำจนชำนาญ ทำจนเป็นนิสัยนะคะ แล้วเราก็จะแสดงออกด้วยการทำดีเนี่ยโดยอัตโนมัติ แล้วก็ประการสุดท้ายก็คือจงเสาะหาความเป็นธรรม ความเป็นธรรมหรือความชอบธรรม ซึ่งก็คือสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า เราจะยึดความชอบธรรม ความยุติธรรม ความเป็นธรรม ตาม พระวจนะของพระเจ้านะคะ ไม่ใช่ตามแบบของโลกนี้ แล้วจะเป็นอย่างไรเมื่อเมื่อ เมื่อเราได้ได้ตระหนักแล้วก็กลับ ชำระตัวให้บริสุทธิ์กลับใจแล้วก็หันมาทำความดี เมื่อเราเข้ามานมัสการพระเจ้าในอิสยาห์บทที่หนึ่งข้อที่สิบเก้าได้บอกไว้ว่า ถ้าพวกเจ้าเต็มใจและเชื่อฟังเจ้าจะได้กินผลดีแห่งแผ่นดิน เต็มใจนี่ก็คือเต็มใจที่จะละจากการทำบาปชั่วนะคะ แล้วก็เชื่อฟังก็คือกลับมาดำเนินชีวิตที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า เรา ถ้าเราทำเช่นนี้เรากำลังนมัสการพระเจ้าด้วยวิญญาณและความจริงนะคะ แล้วก็การนมัสการพระเจ้าด้วยวิญญาณและความจริงเป็นการนมัสการที่พระเจ้าทรงแสวงหา พระองค์จะทรงเปิดตาดูเรา เปิดหูฟังเรา แล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะตามมานั่นก็คือพระองค์จะทรงตอบคำอธิษฐาน การช่วยเหลือการอวยพรการช่วยกู้การปกป้องการรักษา เพราะว่าพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของเราเมื่อเราดำเนินชีวิตที่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกๆวันนะคะ เราควรที่จะ สำรวจตัวเองว่าเราได้ทำบาปอะไรโดยความตั้งใจไหมคือรู้ว่าบาปพระเจ้าเตือนก็ยังทำ เมื่อเรารู้เนี่ยเราควรที่จะ ใคร่ครวญแล้วก็ กลับใจแล้วก็ชำระตัวเองให้สะอาดในทุกๆวันนะคะเราไม่ต้องรอว่าเก็บเก็บไว้ก่อนเดี๋ยว พรุ่งนี้จะไปโบสถ์วันนี้คืนวันเสาร์แล้วเราค่อยรวบรวมบาปแล้วเราก็ค่อยสารภาพทีเดียว <laughs> เราสำนึกได้เมื่อไหร่เราก็คือชำระตัวเองให้สะอาดเมื่อนั้นซึ่ง ถ้าเราทำอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาชีวิตเราก็คือชีวิตที่กำลังนมัสการพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาด้วยกันนะคะเรามาขอบคุณพระเจ้า <laughs> สำหรับเช้าวันนี้กันค่ะ พ่อคะลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระเมตตาที่ทรงสอนให้เรารู้ว่าการนมัสการแบบไหนที่พระองค์ทรงพอพระทัยแล้วก็ขอบคุณพระองค์ที่ทรงเมตตาและอดทน กับสิ่งที่เราทำผิดพลาดขอบคุณพระเมตตาที่ให้เราได้มีโอกาสกลับใจแล้วก็ขอบคุณพระองค์สำหรับองค์พระเยซูคริสต์ ที่โลหิตของพระองค์สามารถชำระเราให้สะอาดและบริสุทธิ์อยู่เสมอและขอบคุณพระองค์ที่เราได้รับทุกสิ่งนี้เพราะพระบุตรของพระองค์ทรงรักเราและทรงสละชีวิตของพระองค์เพื่อเราลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ขอให้การนมัสการของเราในทุกๆวันและทุกๆเวลาเป็นที่พอพระทัยของพระองค์และขอให้เราคือผู้นั้นที่พระองค์ทรงแสวงหาและทรง โปรดปรานลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอบคุณค่ะ